ในคำว่ารักของเธอนั้นคือแบบไหนที่ผ่านมาหรือเคยให้ฉันทรมานเลิกจากกันฉันคงทำได้เพียงยอมรับมองเธอเดินแยกทางไปไปกับใครที่ไม่ใช่ฉัน มันนานแค่ไหน
สวัสดีค่ะ เด็กๆกลับมาพบกับคุณครูแม่ติ๊กอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราเรียนเกี่ยวกับสาระวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เราเรียนรู้เกี่ยวกับการบวกไปแล้ว สัปดาห์นี้นะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการลบนะคะ ดูเครื่องหมายลบนะคะ เป็นแบบไหนเอ่ย มีขีดขีดเดียวใช่ไหมคะ การลบคือการหักออกค่าของมันจะลดลงนะคะ คือเราเอา2จำนวนลูกมาลบกันนะคะ จำนวนที่ได้ก็จะได้เป็นผลลบนะคะ หรือผลต่างผลลัพธ์นะคะ ทีนี้เด็กๆนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าบทเรียนนะคะ เกี่ยวกับการลบนะคะ คุณครูมีเพลงมาฝากเด็กๆด้วย เกี่ยวกับการลบนี่แหละลูกนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ วันนี้แม่ติ๊กจะพาเด็กๆนะคะ ไปเที่ยวทะเล ในทะเลก็จะมีปลาอะไรลูก มีปลาอะไรนะที่ชอบกินปลาตัวเล็กๆ ปลาอะไรคะ ปลาฉลามนะคะ ชอบกินปลาตัวเล็กๆนะคะ เด็กๆนะคะ แม่ติ๊กจะให้เด็กๆเป็นปลาตัวเล็กๆทั้งหมด 5 ตัวนะคะ สมมุติว่านะคะ นิ้วมือของเด็กๆเป็นปลาพี่น้องกันทั้งหมด 5 ตัวนะคะ จะไปโรงเรียนนะคะ สมมุติว่าโรงเรียนเปิดเทอมแล้วนะคะ ปลาทั้ง 5 ตัวก็จะไปโรงเรียนนะคะ เด็กๆพาปลาทั้ง 5 ตัวเดินทางไปถึงโรงเรียนโดยสวัสดิภาพปลอดภัยนะคะ แต่มีปลาฉลามนะคะ แอบอยู่ระหว่างทาง เพื่อจะมากินปลาตัวเล็กๆ พวกนี้เป็นอาหารนะคะ เด็กๆร้องตามคุณครูแล้วทำท่าทางด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ มือฝั่งนี้เราจะเป็นปลาฉลาม ปลาฉลามจะไปซ่อนอยู่ตรงไหนดีคะ ไปซ่อนอยู่ข้างหลังของไปซ่อนอยู่นะคะ หลังโขดหินนะคะ ข้างหลังเราสมมุติเป็นโขดหินนะ ปลาตัวเล็กๆกำลังจะไปแล้วนะคะ พร้อมนะคะ ไปพร้อมแม่ติ๊กเลย ปลาน้อย 5 ตัว ลอยตามน้ำใส ปลาฉลามตัวใหญ่ ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าจะกินพวกเจ้า นี่แน่ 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 ข้าไม่กลัวเจ้าหรอก งับไป1ตัว เด็กๆคิดว่าจะเหลือปลาเล็กกี่ตัวคะ มี5ตัวแล้วล้างงับไป1ตัว นะคะ เหลือ4ตัว พร้อมนะคะ เราจะช่วยปลาน้อยให้ถึงโรงเรียนนะ ปลาน้อย4ตัว ลอยตามน้ำใส ปลาฉลามตัวใหญ่ฮ่าฮ่าฮ่าข้าจะกินพวกเจ้านี่แน่นี่แน่นี่แน่ข้าไม่กลัวเจ้าหรอกงับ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 ไปอีกหนึ่งตัวเหลือกี่ตัวลูก เหลือ3ตัวนะคะ3ตัวก็ลอยหนีนะคะเพื่อเอาชีวิตรอดอย่างสุดชีวิตเลยพร้อมนะคะปลาน้อย3ตัว ลอยตามน้ำใส ปลาฉลามตัวใหญ่ฮ่าฮ่าฮ่าข้าจะกินพวกเจ้านี่แน่นี่แน่นี่แน่ข้าไม่กลัวเจ้าหรอกงับงับงับเรียบร้อยค่ะ งับไปกี่ตัวคะ งับไปอีกหนึ่งตัวเราจะเหลือปลากี่ตัวลูก2ตัวนะคะทีนี้เริ่มนะคะ2ตัวก็จะว่ายหนีเหมือนกันนะคะ ปลาน้อย2ตัว ลอยตามน้ำใส ปลาฉลามตัวใหญ่ ฮ่าฮ่าฮ่าข้าจะกินพวกเจ้านี่แน่นี่แน่นี่แน่ข้าไม่กลัวเจ้าหรอกงับงับงับเหลืออีกกี่ตัวคะกินไปอีกแล้ว1ตัว เหลือ เบบีตัวสุดท้ายตัวเดียวตัวเล็กนะคะว่ายหนีเหมือนเดิมปลาน้อย1ตัวลอยตามน้ำใส ปลาฉลามตัวใหญ่ฮ่าฮ่าฮ่าข้าจะกินพวกเจ้านี่แน่นี่แน่นี่แน่ข้าไม่กลัวเจ้าหรอกงับงับงับเรียบร้อยค่ะปลาตัวเล็กๆก็โดนกินทั้งหมดเลยเหลือกี่ตัวคะเด็กๆไม่เหลือสักตัวเลยนะคะมีค่าเป็น0นะคะปลาฉลามกินเรียบทั้ง5ตัวเลยนะคะเห็นไหมคะ เมื่อกี้นะคะแม่ติ๊กนำบทเพลงเข้ามานะคะเกี่ยวกับการลบนะคะเมื่อกี้ปลาฉลามกินปลาเล็กปลาน้อยนะคะเราหักออกทีละหนึ่งทีละหนึ่งเห็นไหมคะก็เหมือนการลบคือการหักออกค่าของมันก็จะลดลงเรื่อยๆนะคะทีนี้นะคะแม่ติ๊กจะพาเด็กๆนับเลข1ถึง10เพื่อจะเรียนรู้นะคะที่จะเข้าไปในการลบเราก็จะเอาจำนวนตัวเลขไปลบนะคะก่อนอื่นมานับช่วยกันก่อนลูกนะคะ1ถึง10ง่ายๆนะลูกนะพร้อมค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะหลังจากนั้นเราจะนับนะคะจากจำนวนมากนะคะมาหาจำนวนที่น้อย นะคะนับลงทีละหนึ่งนะพร้อมนะคะ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0นะคะหมดเลยนะคะเด็กๆฝึกนับด้วยนะคะทีนี้เรามาถึงนะคะ ตัวอย่างสำหรับการลบวันนี้เราจะลบง่ายๆนะคะก่อนอื่นแม่ติ๊กนะคะจะยกตัวอย่างการลบจากนิ้วมือของเราเมื่อกี้แหละลูกนะคะสมมุติว่านะคะแม่ติ๊กมีนิ้วมือทั้งหมด10นิ้วนะคะแม่ติ๊กจะหักออก2นิ้วนะคะเด็กๆจะเหลือนิ้วมือกี่นิ้วลองหักออก2นิ้วนะคะทีนี้เด็กๆนับค่ะนับนะ1 2 3 4 5 6 7 8เห็นไหมคะการลบง่ายๆจากนิ้วมือเราทีนี้ถ้าแม่ติ๊กมี นิ้วมืออยู่5นิ้วนะคะแม่ติ๊กหักออก1เด็กๆจะเหลือกี่นิ้วคะ1 2 3 4เยี่ยมมากค่ะอีกตัวอย่างนะคะถ้าแม่ติ๊กมีนิ้วมืออยู่7นิ้วนะคะ7นิ้วนะลูกนะแม่ติ๊กหักออก2นิ้วนะคะแม่ติ๊กจะเหลือกี่นิ้วคะนับค่ะลูก1 2 3 4 5เหลือ5นิ้วค่ะเยี่ยมมากนะคะเด็กๆนะคะทำตามแม่ติ๊กฝึกลบตามแม่ติ๊กด้วยนะคะต่อไป เราลบจากนิ้วมือแล้วนะคะทีนี้แม่ติ๊กจะแทนค่าด้วยจำนวนรูปภาพเด็กๆดูนะคะสมมุติว่าแม่ติ๊กมีเป็ดอยู่2ตัว นะคะแม่ติ๊กมีเป็ดอยู่2ตัวนะ แม่ติ๊กก็เลยเอาเป็ดไปให้แม่อัง1ตัว แม่ติ๊กมีเป็ด2ตัวเอาไปให้แม่อัง1ตัวแม่ติ๊กจะเหลือเป็ดกี่ตัวคะมีอยู่2เอาให้แม่อัง1หักออก1ค่ะเหลือกี่ตัวลูกเหลือ1ตัวนะคะเยี่ยมมากข้อต่อไปนะคะแม่ติ๊กมีเค้กอยู่4ชิ้น แม่ติ๊กมีเค้กอยู่4ชิ้นนะคะแม่ติ๊กก็เลยกินเค้กไปแล้ว2ชิ้น2ชิ้นนะลูกนะ2ชิ้น หักออก2นะคะหักออก2หักออก2ทีนี้แม่ติ๊กจะเหลือเค้กทั้งหมดกี่ชิ้นลูกมีอยู่4ลูกหักออก2เหลือกี่ชิ้นคะ2ชิ้นนะคะเยี่ยมมากนะคะข้อต่อไป สมมุติแม่อังมีแอปเปิลอยู่5ผลนะคะแม่อังก็เลยเอาแอปเปิลให้แม่ติ๊ก3ผล แม่อังจะเหลือแอปเปิลกี่ผลคะเด็กๆนะคะลองดูนะแม่อังมี5ผลเอาไปให้แม่ติ๊ก3ผล1 2 3แม่อังจะเหลือแอปเปิลกี่ผลลูก2ผลนะคะเยี่ยมมากเลยข้อต่อไปนะคะแม่ติ๊กมีดินสออยู่8แท่งยกนิ้วมา8นะคะ8แท่ง แม่ติ๊กมีดินสออยู่8แท่ง นะคะเด็กๆไม่ได้เอาดินสอมา3คนแม่ติ๊กก็เลยเอาดินสอให้เด็ก3แท่งนะคะแม่ติ๊กเอาไปให้เด็ก3แท่งแม่ติ๊กจะเหลือดินสอกี่แท่งคะ แม่ติ๊กมีอยู่8เอาให้เด็ก3แท่งนะคะแม่ติ๊กจะเหลือกี่แท่งนับสิคะ1 2 3 4 5เหลือ5แท่งนะคะเยี่ยมมากเลยนะคะปรบมือให้เด็กๆดังๆเลยเก่งมากนะคะเห็นไหมเมื่อกี้นะคะเรา ลบเลขนะคะทั้งลบด้วยนิ้วมือง่ายๆนะคะแล้วก็ฝึกลบนะคะแทนค่าด้วยรูปภาพนะคะเด็กๆอย่าลืมไปฝึกด้วยนะลูกนะจะได้เก่งนะคะทีนี้แม่ติ๊กนะคะมีการบ้านมาให้เด็กๆด้วยนะคะการบ้านวันนี้นะคะเด็กๆลอกโจทย์ปัญหาลงไปด้วยนะคะแม่ติ๊กจะแทนค่าด้วย ตัวเลขนะคะจะมีทั้งหมดอยู่5ข้อด้วยกันนะคะเด็กๆดูนะข้อแรกนะคะ2นะคะเวลาเราลบนะลูกนะเราจะเอาจำนวนที่มีค่ามากเป็นตัวตั้งตามด้วยจำนวนที่มีค่าน้อยเป็นตัวลบนะคะข้อแรกนะคะ2ลบ1มีอยู่2นะคะหักออก1จะเท่ากับเท่าไหร่ให้เด็กๆเขียนจำนวนลงข้างหลังนะคะตรงที่เป็นเครื่องหมายคำถามนะคะมีอยู่2หักออก1ได้เท่าไหร่เอ่ยนะคะเด็กๆเขียนลงไปข้อต่อไป นะคะมีอยู่3นะคะแทนค่าด้วยเลข3หักออก2นะคะจะเหลือเท่าไหร่ มีอยู่3นะคะหักออก2จะเหลือเท่าไหร่เด็กๆเขียนจำนวนคำตอบลงไปนะคะข้อต่อไปข้อที่3มีอยู่5ลูกมีอยู่5นะคะหักออก3 1 2 3จะเหลือนะคะจะเหลือจำนวนเท่าไหร่เด็กๆเขียนลงไปนะคะมีอยู่5หักออก3นะคะจะเหลือเท่าไหร่นะคะข้อต่อไปข้อที่4นะคะมีอยู่6มีอยู่6ลูกนะคะมีอยู่6หักออก2นะคะหักออก2 1 2จะเหลือเท่าไหร่นะคะเด็กๆก็ใส่คำตอบลงไปนะคะต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ ข้อนี้ก็คือเลข7นะเด็กๆนะคะมีอยู่7นะลูกนะหักออก5 1 2 3 4 5จะเหลือเท่าไหร่คะมีอยู่7หักออก5นะคะเด็กๆดูคำตอบนะคะแล้วเด็กๆก็เติมคำตอบที่ถูกต้องลงไปนะคะโอเคไหมคะเด็กๆเข้าใจหรือยังเอ่ยเริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหมคะฝึกลบเลขอย่างง่ายด้วยนะคะสำหรับการบ้านนะคะก็ตามที่แม่ติ๊กบอกเด็กๆลอกโจทย์ลงไปแล้วเด็กๆก็เขียนคำตอบนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แม่ติ๊กก็จะลาเด็กๆไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วย แล้วกลับมานะคะ ติดตามคลิปหน้านะคะ ว่าแม่ติ๊กจะมีสาระเกี่ยวกับวิชาอะไรมาฝากเด็กๆนะคะ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าคุณครูอมตะวิทยาสวัสดีค่ะ